ลิโอเนล เมสซี่ และอินเตอร์ไมอามี่จะกลับมาแข่งขันอีกครั้ง ในเช้าวันพฤหัสบดีที่ 24 สิงหาคม 2566 กับ เอฟซี ซินซินเนติ หลังจากคว้าแชมป์ลีกคัพ หลังจากที่อินเตอร์ไมอามี่มีการทำประวัติศาสตร์ ด้วยการชนะแชมป์ลีกคัพ จะต้องลงแข่งขันในรอบรองชนะเลิศ ของการแข่งขัน US Open Cup ในวันพุธนี้ เช้าวันพฤหัสบดีตามเวลาประเทศไทย ตามที่ตาต้ามาติโนได้ยืนยันในวันจันทร์ที่ผ่านมา การแข่งขันจะมีขึ้นในวันพุธนี้กับ เอฟซี ซินซินเนติ จะเป็นเกมที่ 6 ในช่วง 22 วันที่ผ่านมาของไมอามี่ แม้จะมีความกังวลบ้างว่าการทำงานที่หนักเกินไป จะกลายเป็นปัญหาสำหรับเมสซี่ ดาวซัลโวอายุ 36 ปี แต่ไมอามี่ยังไม่มีแผนที่จะให้เมสซี่พักก่อนหลังการแข่งขันวันพุธนี้ เมสซี่ได้แสดงความเป็นเลิศ โชว์ฝีเท้าการเล่นอย่างยอดเยี่ยม ตั้งแต่เข้าร่วมอินเตอร์ไมอามี่ในช่วงฤดูร้อนนี้ เขาได้ยิงประตูได้ 10 ประตูในเพียง 7 เกม กับสโมสรในชัยชนะเหนือแนชวิลล์ในวันเสาร์ การมาของเมสซี่ทำให้อินเตอร์ไมอามี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้อินเตอร์ไมอามี่กลับมาทรงพลังที่สุดในฟุตบอลสหรัฐอเมริกา เอฟซี ซินซินเนติ จะเป็นเจ้าบ้านต้อนรับไมอามี่ในวันพุธนี้ และผู้ชนะในเกมนี้จะได้พบกับริวซอลเลกหรือฮุสตันไดนาโมในการแข่งขันชิงแชมป์ในเดือนหน้า หลังจากการแข่งขันวันพุธนี้ ลิโอเนล เมสซี่ จะทำการเปิดตัวในเมเจอร์ลีกซอกเกอร์ หลังจากนั้นเมื่อไมอามี่มาเจอกับนิวยอร์กเรดบูลในวันเสาร์ ทีมจะปิดซีซั่นด้วยการแข่งขันซ้ำกับแนชวิลล์ในสัปดาห์หน้า แม้ว่าอินเตอร์ไมอามี่จะอยู่ในอันดับสุดท้ายของตารางในเมเจอร์ลีกซอกเกอร์ด้วยแต้มเพียง 18 แต้มจาก 22 เกม แต่สโมสรยังมีโอกาสที่ดี เป็นอันดับ 2 ในการชนะถ้วยเมเจอร์ลีกคัพด้วยเกมที่เหลืออีก 12 เกมในฤดูกาลปกติ